ผลลบ point หมดแล้วอาจารย์ทีรัก
โดด
เอาเปิดเปิดช่องดิ
พ่อคอหนึ่งแดงพี่พ่อคอหนึ่งแดง
อ่ะ ต้องเปิดดิเพราะเขาเปิดลูกซองมาแล้วเป็นหาว
พี่บอกพ่อคอหนึ่งแดงพี่พ่อคอหนึ่งแดงพี่
พี่พี่หมูพี่หมูขอหนึ่งแดงพี่
แดงๆเหรอ
ใช่
จัดไปน้องชาย เกิดเกิดตรงตรงแท่นพอดี
พี่หมูไอ้
นึกว่าจะทิ้งกันซะแล้ว
<laughs>
เกิด ตำแหน่งการเกิดเกิดเร็วกว่า
<laughs> อย่าลืมนะโนห้านะพี่
No no I don't take you I don't take money you
ไม่รู้เดี๋ยววันไหนเฮียเข้าเกมช้า
No no
บนไม่ได้เลยมาเลย นั่นไง มึงว่ามันรีปะ
ไม่
กวลี
ไม่
Red team win.
เรียบร้อย
อะไรมันออกไหม
รีไง
ลีไง เลือกคนเดียวลีทั้งห้อง
หลุดเหรอไม่หลุดก็อยู่ครบ
เลือกเลือกตัวหนึ่งเมื่อกี้
มันหลุดไปตัวหนึ่งเมื่อกี้เข้าเข้าเกมไปข้างแค่สามคนเองไง พี่ก็รู้นิสัยมันอยู่นี่ หลุดหนึ่งหลีทั้งห้อง
ก็ถอดแล้วนี่ไง
Okay, let's go.
ไม่ใช่ออกโชว์นะอุบาท
ได้รับแล้วไม่ออกแล้ว
หนึ่ง
พี่ไปอย่าเลยพี่ได้ผมดูอย่าง
เราได้เดียว
Double kill.
เฮ้ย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 นี่เหรอนี่เหรอ
สามแยกตัวหนึ่ง
อยู่ไหนอยู่ไหน
ทำเยอะทำเยอะ
เอ้ยกูเข้าวางอีให้กูวางอีให้กูวางอีให้
ขึ้นบนไปแล้วขึ้นบนไปแล้ว
เอาไปวน
เอฟเอฟเอฟมันนั่นกูวางอีให้
เอาเอามึงมึงวางมึงไปรอดักดักแท่นเลย
เสียงมันอยู่สามแยกเลย
กูอยู่สามแยกมึงมึงไปดักแท่นมันจะโดนแท่น
เออ
มันอยู่บนอ่ะ
บนมันอยู่บนบนหวยออฟเลยอ่ะ เห็นเงาเออมันมีเงา
Bomb has been planted.
อยู่แท่น
<laughs> แต่มันจะลงสามแยกเออ
อยู่แท่นอยู่แท่น
มึงดูสามแยกใช่ปะ
เออ กูอยากเล่ามันว่าถ้ามันถ้ามันมีโอกาสนะ
โดดแล้วโดดแล้วโดดโดดแล้วโดดแล้ว
ระวังบั๊ก
ไม่ดัน
เออตัวเดียวเลยว่ะ
ว่า
เดี๋ยวเข้าแท่นแล้วเข้าแท่นแล้ว เอฟแท่น
เม็ดเดียวพอ
สวย
ตัวนั้นก็มีตัวนี้ก็มีมีทุกตัวแหละ
Mission success.
เธอก็มีแต่สั่งที่คุณ
Okay, let's go.
แล้วเธอก็ไปสัก
พี่อยากใช่ไหมพี่
เออ
เดี๋ยวผมผมได้ไปเล่น เริ่มมันดันนะ
เหมือนดันเลย ระหว่างวันดันนะพี่
ไม่
ไม่ดันแล้วไอ้เหี้ยดันมาโดนกูยิง
ไอ้เหี้ย สามแยกสองตัว บั๊กตัวหนึ่งนะ มันไม่ดูเอเหรอวะสามแยก
เดิน
โอ้โห
สองบั๊กหนึ่ง
พี่หมูใจเย็นพี่ เอฟเอฟเอฟตามพี่หมูดิ
สามแยกสามแยกเออสวย ในบั๊กในบั๊กตัวหนึ่งเอตัวหนึ่งถ้างั้นอ่ะ
ไปไปเข้าบนเลยเข้าบนเลยเข้าเข้าบีเลย
สามแยกหมดสามแยกหลังพี่หมู หลังพี่อ่ะเออขวาลงไป
คุยอะไรอะไอ้สัตว์
กระสุนผ่านหัวพี่หมูพี่หมูไม่รู้เรื่อง
Okay, let's go.
เดินยิงไม่สนใจใคร
ยิง ดุดันไม่เกรงใจใคร
ดุดันไม่เกรงใจใครดุดันไม่เกรงใจใคร จักปะ
ยิงกระสุนโดนกระ มึงยังไม่รู้ตัวอีกว่าโดนยิงไอ้เหี้ย
แล้วก็ได้ผมอืม
โอ้ย โอ้ย
เข้าบนได้เข้าบนหน่อยบนกูเข้าได้บนกูเข้าได้แท่นกระสามแยกแท่นกระสามแยก
ยาวตัวนึงยาวยาวยาว
เข้าบีไปเลย
สามแยกขึ้นบักสามแยกขึ้นบัก
ยาวมีตัวหนึ่ง
มันมาหากู
บักบัก
ไม่ไม่มันมา
เอ้ยเข้ามาในบีดิเข้ามาดีดิเข้ามาอุ้ย ห่วยเอ้ยบัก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 
เนี่ย ได้
มุมนี้เสียเปรียบ
เสี่ยมันอยู่บักไอ้เหี้ย
ให้กูเดินไปเลยวะ
เข้าไปวางเลย ย่องไปนะ
จริงต้องเดินเข้าไปเราอะเสียเปรียบอยู่มุมเนี้ยเพราะมุมมันแคบ
พลังมองจอไงพี่ เช็ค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 
ไม่มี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  อ๋อมองจอไง
มองจอพี่ผมบอกแล้วพลังมองจอ
เหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยโคตรโกงเลยไอ้เหี้ย
เข้าไปเล่นห้องลับได้นะ
Bomb has been planted.
เอ้บักไอ้เหี้ย
บัก
เอาเราไปไหนอะ
เขาเรียกว่าเล่นมุมสูตรพี่
มาแล้วมันมาแล้วซ้ายซ้ายซ้ายมันเดินหาอยู่
เอ๊ะมันมองจอผมอยู่พี่มันมองจอผมอยู่ มันมันฆ่ามึงแน่มันต้องฆ่ามึงแน่
เอ้า
สายเรียกมาเล็บเอฟเอฟ
มาแล้วมาแล้ว ลงแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้ควายเอ้ย
ผิดพลาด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 
เอาเดินวนเดินวนเอาดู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 เดินวนเดินวนเดินวนกล่อง
ไอ้เหี้ย
กล่องดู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 
เรียบร้อยมีคนเล่นรหัสปรับปุ่มวางเรียบร้อยไอ้ควาย
Bomb defused.
ไอ้ควายมาแต่เดินใช่ไหม
ไอเอฟมันไม่น่าไปยิงเรียกเม็ดแรกเลย
Mission fail. Okay, let's go.
เอาละไม่น่ามีอะไรขัดละ ดุดันไม่เกรงใจใครตัดปะ
ดัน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 เปล่าวะไม่แน่ใจ
ไม่มี
เสียงมันเสียงหลังมันซ้อนวะ
ไปเลย
อืมเข้าแล้ว
ก็ใครซ้อนอ่ะซ้อนไม่ทันไม่มีใครซ้อนจ้ะ ถ้าคนซ้อนถ้าพีซ้อน
พี่วิ่งไวเกิน
ใช่เหรอ
ที่ไปแบบโง่ๆไง
วิ่งไปเลยกลัวอะไรยังไงก็ต้องตายอยู่แล้วไหม <laughs> ข้างหน้า
หลังแทนหลังแทน
อยู่อยู่สามแยกขึ้นสามแยกขึ้น
มาแล้ว
เฮ้ยหลงไม่บอก
ห่วยเอ้ย
หลงไม่บอกกูเลย
ไอ้ท่านเสียเปรียบท่านต้องมีคนวิ่งไปใกล้มันเสียเปรียบ
แท่นมาดูคนเดียวเนี่ยยัดไปเลยแท่นนะ
ตัวบาง
ผมเดิน สั้นและยาวเดินไม่
Mission fail. All right, let's move out.
ได้ว่ะ
ยัดแท่นไปดิ
เออไอ้เหี้ยก็ไม่บอกกูตอนโดดไอ้สัตว์
เอาตังค์ตึงๆมาหน่อยครับ
ให้มาสู้สแนปสู้ไปก่อนดิ
ไม่มี อ๋อเปียกกระสุนลั่น
เตรียมเตรียมเตรียมตัวแท่นหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ไม่เอา
บ้านซ้ายนะ บันได
เข้ามาอีกแท่นนะพี่พี่ผีอยู่กับเลย
อืม
อ๋อไอ้เหี้ยมันหน่วงหน่วงวะไม่ได้
เฮ้ย
ตัวนึงเออ
ท่านท่านท่าน ไปไปไปวัดในบี
หุบปาก
มันขึ้นบักมันขึ้นบักมันขึ้นบักตาม
หุบปาก แป๊บแป๊บพี่แป๊บ
มันขึ้นบักมา
วัดนี่แหละมา
ไว้
Bomb has been planted.
ผมเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ไปมาดิ
ฟังเสียงอยู่ฟังเสียงอยู่
นี่แหละ เออดูนี้แหละดูนี้แหละเห็นเห็นอยู่
โอ้ผมมองจออยู่พี่ไม่เป็นไร
เฮ้ย <laughs> ยังไงวะ
อืมฝีมือเนาะ
Okay, let's go.
อะไรอ่ะ อยู่ไหนอ่ะใครวะเนี่ยอ๋อ พี่ตั้มเหรอยิงจักอยู่พี่ยิงจักอยู่ยิงจักอยู่ อยู่กับพี่เนี่ยอยู่กับพี่เนี่ย พี่
ใกล้ใกล้ใกล้
ใกล้
เฮ้ยพี่น้อง
เฮ้ยเราห้าพี่หมู
อ๋อเหรอ
โอ้โห
ร้องแน่
แค่แปดเอง
เฮ้ยลงแท่นพี่ลงแท่นพี่แท่นแตกแท่นแตกลงแท่น
มาเดตัด
เยอะ
ไอ้เหี้ยแล้วไม่บอก
ไม่หวังนะ
แล้วก็ไม่บอกไอ้เหี้ย
ดูดูโค้งให้ดูโค้งให้ดูโค้งให้
เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้
ตัดได้ได้ไปสองลูก
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่รู้ หา
Bomb has been planted.
ไม่รู้ เออช่างแม่งช่างแม่ง
ไม่รู้ไม่ยอมไม่ผิด
พี่พี่ผมผมผมดูโดดให้อยู่พี่
ตกใจเอฟเดิน
เสียงมันอยู่บนเลยพี่
คน
บักเปล่า
แต่เอ้ยเนี่ยอยู่บนจริงด้วยโดดแทนโดดแทนรอรอรอได้ สวย แม่ไอ้เหี้ย ป่ากูก็ไม่ได้เข้าเลยไอ้สัตว์
Okay, let's go.
กูก็หยุดเล่นไปก่อนตอนแรกนะ ไม่ได้ไม่ได้ป่าแฟดแล้วเข้าทีเดียวแบบแบบนั้น ไอ้เหี้ย
พี่ยานั่นแหละเราให้ไปละแล้วพี่ยาบอกว่าเรา
โดดแทนได้โดดแทนได้เล่นแทนเล่นแทนหน่อย
เลยเลยเลย
มุดมุดวางให้มุดวางให้
ไม่ไม่รู้ว่า
สับแยกตัวนึงวางให้วางให้
สามแยกพี่หมู
Bomb has been planted.
ดูโดดแทนกับไอ้นี่ไว้
เออบี คนบนบีบักบีบัก
เอ้ยเอฟดูโดดไว้
หล่อเลยวะหล่อเลยวะ
บีบักครับ ไปแล้วครับ
Red team win.
สักผ่าน เดี๋ยวตามพี่ตั้มให้
ต่อไหมไหวเปล่าต่อไหมไหวเปล่า
พี่ตั้มอยู่ไหนวะ
อ่ะพี่พี่พี่หมูไปไหนพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ตามมีคนให้
แล้วพี่ไม่เล่นเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปธุระก่อนเดี๋ยวมาพี่ตามเดี๋ยวตามคนอีกคนให้
ได้ ได้พี่
พี่ตั้มพี่พี่ตั้ม มามาดิสมาดิส
ก็ขอที่ผมไม่ได้เหรอ